สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้น้องฟ้ามีห้องนะคะที่เป็นสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำกับห้องกั้นสัดส่วนอย่างดีเลยค่ะมีพื้นที่นั่งเล่นกั้นตรงกลางให้แบบนี้นะคะแล้วก็แบ่งออกเป็นห้องนอนใหญ่ฝั่งนี้ค่ะแล้วก็พื้นที่ในส่วนของห้องนอนรองฝั่งนี้นะคะสวยมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าจัดเต็มค่ะห้องนี้เป็นห้องของคอนโดเอสตาสะพานใหม่ค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาห้องเช่าย่านบางเขนสะพานใหม่ใกล้รถไฟฟ้า บี ที เอส สถานีสายหยุดที่สุดนะคะส่วนต่อขยายหมอชิดสะพานใหม่คูคตค่ะและยังใกล้ในส่วนของห้างบิ๊กซีสะพานใหม่ด้วยค่ะคอนโดนี้อยู่ติดถนนเทพรักษ์นะคะตรงไปด้านหน้าเนี่ยจะตัดกับถนนพหลโยธินเข้าออกง่ายค่ะและยังใกล้ในส่วนของทางด่วนรามอินทราอาจณรงค์ด้วยนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาห้องเช่าที่จะอยู่กันนะคะอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หนึ่งห้องแบ่งให้ลูกหนึ่งห้องหรือว่าเพื่อนๆนะคะจะแชร์กันหารกันคนละห้องได้เลยค่ะน้องฟ้าให้เช่าในราคาพิเศษนะคะเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทนะคะรวมค่าส่วนกลางเรียบร้อยแล้วค่ะมาดูภายในห้องนะคะว่ามีอะไรในห้องให้บ้างนะคะหลังจากที่เราเปิดประตูเข้ามานะคะเราจะพบกับพื้นที่นั่งเล่นตรงนี้ก่อนเลยนะคะในส่วนของพื้นที่นั่งเล่นมีในส่วนของโซฟาให้ค่ะสองที่นั่งแบบนี้ห้องนั่งเล่นมีแอร์ให้ด้วยนะคะหนึ่งตัวค่ะบริเวณกว้างค่ะทุกคนค่ะรับรองว่าอยู่สบายพักผ่อนสบายแน่นอนเลยค่ะมุมนี้แล้วก็มีมีในส่วนของ ทีวีจอใหญ่นะคะให้หนึ่งเครื่องค่ะ built-in ที วี นะคะสามารถเก็บของใช้ได้เยอะเลยค่ะและยังมีผ้าม่านนะคะสวยๆให้สองชิ้นแบบนี้เลยวิวดีนะคะห้องนี้วิวสระว่ายน้ำนะคะทุกคนให้ดู สระว่ายน้ำ อันนี้เป็นบริเวณพื้นที่ส่วนกลางค่ะ และนะคะฝั่งตรงข้ามกันนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะมีในส่วนของเตาไมโครเวฟให้นะคะมีตู้เย็นให้แล้วก็เคาน์เตอร์ล้างจานค่ะ ที่เก็บจานช้อนส้อมต่างๆนะคะประตูเป็นแบบ digital door lock นะคะฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่ที่เป็นห้องน้ำค่ะอ่ะเดี๋ยวชมห้องน้ำกันก่อนเลยก็ได้นะคะห้องน้ำมีในส่วนของเครื่องทำน้ำอุ่นให้ค่ะหนึ่งเครื่องค่ะแล้วก็มีฉากกั้นกันน้ำกระเด็นให้ด้วยค่ะมีราวในห้องน้ำค่ะกระจกค่ะห้องน้ำเป็นแบบชักโครกมีอ่างล้างหน้าให้ค่ะถัดมาเดี๋ยวน้องฟ้าพาชมในส่วนของห้องนอนกันต่อเลยนะคะขอพาชมในส่วนของห้องนอนใหญ่กันก่อนนะคะห้องนอนใหญ่ประตูนอนเป็นปิดมิดชิดแบบนี้นะคะภายในกว้างมากๆค่ะทุกคน นี่เลยค่ะ บริเวณกว้างสุดค่ะมีเตียงขนาดห้าฟุตให้นะคะพร้อมที่นอนค่ะเรียบร้อยนอนได้ประมาณสองท่านนะคะเตียงนี้ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าให้ด้วยค่ะหนึ่งตู้ขนาดใหญ่แบบนี้เลย ห้องนี้จะมีระเบียงนะคะ ห้องนอนใหญ่ มีผ้าม่านสวยๆให้นะคะ สองชิ้นแบบนี้เลย สองสี มีแอร์ให้หนึ่งตัวค่ะ และมีในส่วนของชุดโต๊ะเก้าอี้ให้ด้วยค่ะ มีที่เสียบปลั๊กให้นะ สามารถนำทีวีมาวางตรงนี้ได้นะคะ หนึ่งเครื่องค่ะ หรือเราจะเอามุมนี้เอาไว้นั่งทำงานก็ได้นะ นี่เลยค่ะ ห้องนี้บรรยากาศดี ห้องมีระเบียงนะคะ แล้วก็มีในส่วนของเครื่องซักผ้าให้ด้วยค่ะ หนึ่งเครื่องค่ะ ตากผ้าตรงระเบียงได้เลยนะคะ ถัดมาฟ้าพาชมในส่วนของห้องนอนรองกันต่อเลยค่ะ ห้องนอนรองก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ ห้องนอนเป็นแบบประตูปิดมิดชิดเหมือนกันค่ะ เวลาเราพักผ่อนได้มุมความเป็นส่วนตัวที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าสองห้องนอนไม่ติดกันนะ ภายในห้องนอนนี้นะคะ มีในส่วนของเตียงนะคะ แล้วก็ที่นอนให้ค่ะ ขนาด สาม ฟุตกว่าค่ะ มีผ้าม่านให้เช่นกันนะคะ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าให้ด้วยค่ะ หนึ่งตู้ค่ะ ด้านในก็กว้างค่ะ พักผ่อนสบายแน่นอนค่ะ ห้องนี้เย็นร่มรื่นมากๆนะคะ ทุกคนอยู่ได้ทั้งวัน ภายในห้องมีแอร์ให้ด้วยค่ะ หนึ่งตัวค่ะ ฝากไปด้วยนะคะสำหรับท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหาห้องเช่า สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ มีพื้นที่นั่งเล่นรับแขกแบบนี้นะคะ หารแชร์กันกับเพื่อนๆก็ได้นะคะ อยู่ใกล้ในส่วนของรถไฟฟ้าที่สุดนะคะ สามร้อยห้าสิบ เมตร ใช้ระยะเวลาเดินประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับห้องนี้นะคะ สนใจเช่ารีบทักเข้ามาสอบถามด่วนเลยค่ะ ตอนนี้น้องฟ้ามีเข้ามาแค่ว่างแค่จำนวนแค่หนึ่งห้องเท่านั้นนะคะ วันนี้น้องฟ้าต้องไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ